เวลาพากันขึ้นภูไปหาเก็บเห็ดจั่งซี้ อู้ย บ่เคยเมื่อยจักเทื่อเพราะว่าใจรัก แต่ว่าเวลากลับมาฮอดบ้านแล้วนี่ติเมื่อยคักเมื่อยแน่แล้วก็เว้ากับเจ้าของเด้ว่าสิบ่ไปอีกจักเทื่อเพราะว่าเมื่อยแรง พักได้มื้อสองมื้อแล้วแล้วบัดนี้พากันเซาเมื่อยก็พากันขึ้นไปอีกคือเก่าเพราะว่าเป็นคนพากันมักเก็บเห็ดนะ แต่ว่าก็บ่พากันมักกินปานใดเด้เห็ดแต่ว่าก็พากันมักเก็บซื่อๆบัดนี้ก็ไปเบิ่งเห็ดตะไคร้ดอกแรกแหกหมานที่ยายกับพ่อบ้านพากันได้มื้อนี้ดอกงามงามเป็นตาสอนคือหยังนี่แล้วช่วงนี้เห็ดตะไคร้นี่กำลังสิเริ่มออกหลายเด้เพราะว่าเห็นผู้ใดเขาเจ้าพากันมาจั่งซี้เขาเจ้าก็พากันได้หลายทุกคนแหมแต่ว่าส่วนมากนี่พวกที่เขาเจ้าพากันได้หลายๆน่ะเขาเจ้าพากันมาไต่เอาตอนกลางคืนนะเขาเจ้าก็เลยพากันได้หลายคันเว้าเรื่องไต่เห็ดน่ะยายกับพ่อบ้านก็เคยพากันมาไต่ดูอยู่เด้แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้พากันมาไต่จักเที่ยอยู่แล้วตอนที่พากันมาไต่นี่ส่วนมากก็สิมาช่วงเห็ดละโงกออกถ้าเห็ดตะไคร้ออกสิบ่เคยมาไต่จักเที่ยแต่ว่าเห็ดละโงกออกนี่พากันมาอยู่แล้วก็บ่เป็นตาย้านเด้เวลาเฮามาไต่เห็ดตอนกลางคืนแต่ว่าบางคนนี่เขาเจ้าบ่กล้ามาเด้เขาเจ้าว่ามันเป็นตาย้านแต่ก่อนน่ะยายก็คิดแบบนี้ล่ะเพราะว่าบ่เคยมาไต่เห็ดตอนกลางคืนจักเทื่อบัดนี้พอมาแล้วๆบัดนี้โอ้ยมันบ่เป็นตาย้านจักเม็ดเลยแล้วยิ่งถ้าเป็นเห็ดละโงกออกจังซี่ฮอดแต่บ่เป็นตาย้านแฮงเพราะว่าคนพากันมาไต่เห็ดละโงกหลายบัดนี้เลี้ยวไปทางใดมีแต่ไฟคนเต็มภูอยู่แต่ว่าเห็ดตะไคร้ออกจังซี่คนก็มาไต่อยู่แต่ว่าก็ส่วนน้อยแต่ว่าเห็ดละโงกออกนี่โอ้ยคนพากันมาไต่หลายคักบัดนี้มองที่ยายกับพ่อบ้านพากันมาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็รู้สึกว่ามีคนพากันมาไต่แล้วเด้มื้อคืนนี่พ่อบ้านเขาละว่าดอกว่าเราว่าเห็นฮอยเขาเจ้าพากันมาเก็บเอาเห็ดใหม่ๆอยู่นะเราก็เลยคิดว่าเขาเจ้าพากันมาไต่เมื่อคืนบัดนี้ไต่เห็ดตอนกลางคืนนี่เขาเจ้าว่ามันสิหาง่ายกว่าตอนกลางเว็นเด้แต่ว่ายายมานี่ก็รู้สึกว่าคือเก่าล่ะหรือว่าเจ้าของนี่ตาบ่ดีคือใดบุแต่ว่าสำหรับยายนี่ยายว่าหาเห็ดยามเว็นดีกว่ายามกลางคืนเด้แต่ว่าพ่อบ้านข่อยนี่ละว่ายามกลางคืนแล้วมันเห็นง่ายแยงไฟไปจังซี่มันเหลี่ยมยาบๆอยู่ซั่นละว่าบัดนี้ยายสิพามาเบิ่งเห็ดตะไคร้ที่พ่อบ้านข่อยกำลังสิเก็บอยู่นี่มีแต่ดอกงามๆเราก็รู้สึกว่าเกิดใหม่ๆอยู่เด้บัดนี้สองดอกนี่หังงามแฮงเบิ่งดูพ่อบ้านข่อยละเอิ้นมาเบิ่งแล้วอู้ยยายเห็นแล้วยายละสะอ่อนคักคันเว้าเรื่องเก็บเห็ดจังซี่ถ้าเฮามาบ่ได้เห็ดจังซี่รู้สึกว่าเจ้าของเมื่อยเมื่อยเด้แต่ว่าถ้าได้เห็ดแบบนี้จังซี่รู้สึกว่าเจ้าของบ่เมื่อยจักเม็ดเด้เราก็ให้ไปเก็บหมดมื้อก็ได้สำหรับยายนี่เพราะว่ายายเป็นคนมักเก็บเห็ดบัดนี้ตอนเก็บเห็ดนี่บ่รู้สึกว่าเจ้าของเมื่อยจักเม็ดเด้แต่ว่าตอนกลับมาฮอดบ้านได้แล้วโอ้ยจะว่าเมื่อยจะว่าปวดขาแต่ว่าก็ทนได้คือเก่าแล้ววะเพราะว่าเจ้าของเป็นคนมักเก็บเห็ดยิ่งพ่อบ้านข่อยนี่หังมักแฮงแล้วเวลาชวนกันมาเก็บเห็ดนี่โอ้ยบ่เคยขัดกันจักเที่ยเด้คันว่าไปก็ไปทั้งสองคนเลยเพราะว่ามักเก็บเห็ดทั้งสองคนบัดนี้ยายสิพามาเบิ่งเห็ดตะไคร้เขียวที่พ่อบ้านข่อยเลาพ้อเมื่อกี้นี่หลายหลายดอกเด้แต่ว่าดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าหลายดอกแฮงแล้วก็คิดว่าเก็บหมู่นี้แล้วแล้วก็สิเต็มตาพอดีเพราะว่ามันเกิดหลายแฮงนี่ล่ะเห็ดตะไคร้เขียวนี่ถ้ามันได้เกิดแล้วแล้วมันเกิดหลายแฮงอีหลีแต่ว่าเขาเจ้าว่ามันบ่ค่อยหอมปานใดเด้หอมบ่หอมนี่ยายก็บ่รู้ดอกว่าเพราะว่าเป็นคนบ่มักกินเห็ดแต่ว่าเป็นคนมักเก็บเห็ดอยู่เด้แต่ว่าหั้งเป็นคนบ่มักกินเห็ดเก็บเห็ดตะไคร้เขียวแล้วแล้วบัดนี้ได้เต็มตาพอดีพอดีบัดนี้ยายกับพ่อบ้านก็สิพากันกลับบ้านแต่บัดนี้เพราะว่าได้เห็ดเต็มตาแล้วแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของปีนี้เด้นี่ที่ยายกับพ่อบ้านพากันมาเก็บเห็ดได้เต็มตาปกติแล้วนี่พากันมาได้แต่พออยากพอกินซื่อๆบัดนี้ถ้าเป็นคือทุกปีนะยายกับพ่อบ้านพากันถือมาคนละตาเลยเด้กะตาเห็ดแต่ว่าปีนี้มันบ่ค่อยออกหลายยายก็เลยเอามากะตาเดียวกลับมาฮอดบ้านได้แล้วบัดยายก็สิเอาเห็ดตะไคร้มาล้างแล้วก็สิฟ้าวเอาไปย่างเพราะว่าย่านมันค่ำก่อนแล้วย่างเห็ดตะไคร้มื้อนี้ยายก็คิดว่าสิย่างใส่ช่องฟรีซไว้เอาไว้ถ้ากินนอกฤดูแล้วเทิงปีนี้ก็บ่ทันได้พากันย่างเห็ดตะไคร้ใส่ช่องฟรีซไว้จักถุงอยู่เด้ บัดมื้อนี้ยายก็เลยสิมาย่างเห็ดตะไคใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็ถามพ่อบ้านเด้ว่าเจ้าสิกินแจ่วเห็ดไคบ่ ข้อยสิเฮ็ดให้กิน พ่อบ้านก็เลยว่าอย่าเฮ็ดเด้อ บ่กินว่าซั่นละว่า แล้วย่างใส่ช่องฟรีซไว้นี่ก็บ่ค่อยพากันกินดอกว่า แต่ว่ายายก็ย่างไว้ซื่อๆ